สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาพบกันในตอนวันลมแรงๆกันแล้วกันวันนี้แดดออกจ้าลมแรงนะ อ่ะเอาเลขสอดแนมมาฝากกันหน่อยนะครับผม งวดที่แล้วไม่ได้ทำมาให้ดูเลขสอดแนมนะเลขสอดแนม เลขสอดแนมชุดนี้ ก็ เที่ยวนี้ทำทั้งบนทั้งล่างสามตัวสองตัวให้ดูด้วยนะ เข้าล่างด้วยนะ เราจับเลขล่างจุดเลขล่างเข้าได้นะ หลังหลักหน่วยไปหนึ่งตัวเป็นเลขล่างเลยนะ จับคู่ก็ ใช้สแลตนะ เข้านะครับผม อ่ะไม่พูดมากตามชมนะฮะตามปลายปากกาเท่านั้น ถ้าจับตาดูปลายปากกา ตามทันนะ อ่าเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ ดูแรงลมลมพัดนะลมพัดจัดนะครับผม พัดไม่พัดเฉยๆกินกระดาษ ตามเก็บกัน ไกลกันเหมือนกันนะอ่ะ อยู่ในท่ายืนนะ ได้องศาแสงพอดี คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองอ้าว ใครโชคดีบ้างครับผม หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะ ออกไปแล้วสองห้าสามหกศูนย์สามเลขล่างเจ็ดเก้านะอ้าว ดีใจด้วยกับคนได้รางวัลที่หนึ่งนะ น่ะไปแล้วไปแล้วกินกระดาษนะ อ่าเรามาตามชมนะ เห็นกันหรือเปล่านะเลื่อนเพจเข้ามาตัวหนังสือมันเล็ก สามเก้าห้านะ เราใช้หลักหน่วยมาเขียนนะครับผมห้าสามเก้าห้าก็เอาห้าทวนให้หนึ่งงวดนะ เป็นเลขสอดแนมมาเขียนลงมาเลยนะห้า หกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ได้มาแปดตัวนี่ครบแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะเรามาดูว่า ตัวเลขเราจะไปทางหลักไหนนะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ ชุดโครงสร้าง คือโครงสร้างของมันนะ ที่จริงมีอีกหลักหนึ่งนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหก เจ็ด สี่ห้าหก เจ็ดอ่าเอาแค่นี้เอาแค่นี้ สาม อ่าสามตัวบนก่อนนะ นี่นี่อย่าพัดอย่าพัด จับสามตัวบนก่อนนะครับผมเดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ อ่าเราขีดแนวนี้นะเราจะเห็นตัวเลขที่จะมานะอยู่สองตัวนะครับผม เราจะเห็นอยู่สองหลักนะ หกศูนย์สี่กับห้าเก้าสามนะ อ่าเราลองจับลองดูนะครับผมจับตรงแนวจับตรงนี้แหละ หกศูนย์สี่นะ ถ้าขยับหน่อยมาทางนี้ก็ ขยับมาทางนี้ก็ หกศูนย์สาม หกศูนย์สองขยับมาทางนี้นะ ขยับขึ้นไปหน่อยก็เป็นหกศูนย์ห้า ห้า ห้าเก้าสามนะ ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสามห้าเก้าสี่ห้าเก้าสอง ห้าเก้าหนึ่งนะ ชุดจับหลักร้อยนะครับผม สำหรับหลัก สำหรับหลัก สองตัวนะเราก็เอาที่ที่นี่แหละนะศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้านะฮะ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่เก้าสาม อ่ะเลขล่างนะ จับบนนะ จับล่าง ล่างจะมีแค่หกแปด นี่หกแปดหกศูนย์นะ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง อ่าล่างมีอยู่สี่ชุดนะฮะ ชุดบนก็ ศูนย์สี่ศูนย์สาม เก้าสามเก้าสอง อ่าเรามาดูงวดที่จะถึงนี้นะ จับแบบเดียวกันจะได้ไหมนะ ใช้หลักหน่วยนะตั้งสามหกศูนย์สามก็ตั้งสามไปเลยนะ สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่เป็นตัวเลขโครงสร้างของมันนะ อ่าถ้าเราจับแบบเดียวกันสามตัวนะครับผม ก็จะ ได้ที่สี่แปดสองนะครับผม สี่แปดสองสี่แปดหนึ่ง สี่แปดศูนย์ ถ้าหลักสามนะ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดศูนย์อ่าประมาณนี้นะ ถ้าล่างนะ นี่สี่หกสี่แปดนะ ห้าเจ็ดห้าเก้า อ่าให้ล่างไปสี่ชุดนะครับผม อ่าชุดบน ชุดบนชุดบน แปดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หรือเจ็ดศูนย์ เอาเจ็ดศูนย์นะ เอาเจ็ดสอง อ่ามีประมาณเท่านี้นะครับผม อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ชุดล่างนะ มาร์คให้ที่สี่หกห้าเจ็ด ชุดบนนะแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมเราจะรอผลกันตรงนี้นะ จะมาตามนัดหรือไม่นะ รอผล สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เลขชื่อว่าเลขสอดแนมชุดบนนะครับผม อ่าให้บนให้ล่างไปเลยนะให้สามตัวไปด้วย จับบนสามตัว อ่ะอำลาพระจากครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว